สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2567 พี่น้อง นับถอยหลังอีกบ่กี่มื้อนะครับ เลขก็จะออกแล้ว งวดวันที่ 16 ตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอฟซีท่านไหนที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางนะครับผม สามารถติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางพี่น้อง มีตัวเลขแนวทางหลายหม่องหลายบ่อนหลายสำนัก เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาไปนำกันนะครับผม มักชอบสำนักใด เลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักพี่น้อง ส่วนสำนักอื่นๆ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม สำหรับเอฟซีท่านใดที่สนใจแนวทางลาวฮานอยนะครับผม สามารถสแกน QR Code เข้ากลุ่มได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ จะมีลาวกับฮานอย แชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ลาวก็จะมีวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะครับผม ส่วนฮานอยก็จะมีทุกวันนะครับผม สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ของแม่สว่าง มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ตัวเลขแนวทางของแม่สว่างเป็นเลขชุดจับคู่นะครับผม ทางเจ๊แดงได้กรุณานำส่งมาให้นะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันเลยพี่น้องนะครับผม บ่ต้องเสียเวลากันโดนนะครับ ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผม แม่สว่างงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งไปนำกัน มักชอบตรงใจโดนใจจั่งเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องนะครับ คันบ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งไว้บ่เสียหายนะครับผม แม่สว่าง งวดวันที่ 16 เดือน 10 67 เพื่อมันตรงกับตัวเลขที่เฮากำลังเล็งอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ มี 61 นะครับผม 68 67 69 นะครับผม 91 97 98 78 นะครับ แล้วก็ตัวกัน มีตัวกันนำสองคู่นะครับผม ตัวกัน 82 กับ 83 นะครับ ทั้งหมด 10 คู่ 10 ชุดพี่น้องนะครับผม คุณแม่เพิ่นก็ให้มาตามสูตรคำนวณนะพี่น้องเนาะ นะครับผม อาจจะหลายคู่ อาจจะหลายชุดแน่นะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งบนและล่างนะครับ บลอ เอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับ แม่สว่างงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ เป็นเลขชุดจับคู่บนล่างนะครับ จริงๆ แล้วตามสูตรคำนวณของคุณแม่เพิ่นตรงๆ ไม่ต้องกลับนะครับ บางเทื่อมันก็ออกกลับแน่นะครับ ก็มีเข้ามีหลุดคือกันพี่น้องนะครับผม งวดนี้คุณแม่เพิ่นให้มานะครับ 61 68 67 91 97 98 78 นะครับ ตัวกัน 82 กับ 83 นะครับผม แคปหน้าจอเลย ขอบพระคุณทางช่องเจ๊แดงนะครับผมที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก FC ขอบพระคุณแม่สว่างนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สู่คนนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้า ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับ คลิปนี้เป็นของแม่สว่างงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ